การที่ 3 ที่ต้องทำนะฮะคือคาสิโนออนไลน์นะครับล่าสุดพี่ชัดเตาปูนเป็นรองกรรมาธิการเรื่องบ่อนการพนันให้ถูกกฎหมายเนี่ย ก็ปรากฏว่าก็มีนโยบายของพรรค จะทำให้คาสิโนเนี่ย เป็นคาสิโนที่ถูกกฎหมายนะครับแล้วก็คาสิโนจะออนไลน์ไม่ออนไลน์ก็ถูกกฎหมายอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะมีเงินนำเข้าประเทศเพิ่มมากขึ้นซึ่งเขาประเมินว่าจะมีเงินนำเข้าประเทศมากกว่า 11 ล้านล้านบาทซึ่งถ้าสามารถเอาเงิน2ส่วนนี้ทั้งของกองสลากนะครับเรื่องหวยเรื่องคาสิโนออนไลน์มารวมกันแล้วเราก็จะสามารถปลดหนี้ได้ ในระยะเวลาสั้นหลังจากที่มีการนำเงินเยียวยาไปถึง 1.3 ล้านล้านบาททำการเยียวยาประชาชนในระยะเวลา 2 ปีในช่วง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องของหวย 80 บาทแล้วก็หวยออนไลน์ตอนนี้ก็ประกาศชัดเจนนะกองสลากก็จะทำการขายหวยออนไลน์อย่างเป็นทางการแล้วไปดูในเชิงปรากฏการณ์ที่ผ่านมาก่อนนะฮะเถียงกันไปเถียงกันมา แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ข้างในดันไม่ได้แล้วนะพี่เต็มแล้วครับ
เปิดไม่ได้พี่เขาเข้ามาเยอะมากเลยจะเปิดแอร์ให้ ไหนรีโมทแอร์อยู่ไหน
ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับได้แต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาที่เราเรียกว่าหวยรัฐบาลขายแพงเกินราคานี่แหละนะฮะ ผมเรียนว่าอย่างนี้ว่าท่านนายกเนี่ยนะครับได้มีคำสั่งการอย่างจริงจังให้ดำเนินการหานะครับ พวกนายทุนยี่ปั๊วซาปั๊วหรือผู้ที่ไปรับช่วงนะครับมาขายในราคาแพงเนี่ยนะครับซึ่งขายกันแบบภาษาบ้านเราก็เรียกว่าขายกันแบบออกหน้าตาจ่องขึ้นนะครับขายแบบเย้ยฟ้าท้าดินไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลย และทำให้เกิดผลกระทบมากมายต่อพี่น้องประชาชนที่เขาซื้อสลากเกินราคานะครับซื้อแพงมาก นะครับท่านนายกก็ได้มีคำสั่งนะครับให้คณะกรรมการโดยเฉพาะนะครับผมเป็นประธานอนุนะครับในการขับเคลื่อนแล้วก็เป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจนะครับวันนี้ผมก็เลยได้มอบนะครับให้พลตำรวจโทนะครับสุรเชษฐ์หักพานและคณะทำงาน นะครับซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยผบ.ตบ.ตร.แล้วก็เป็น รองประธาน คณะทำงานของผมด้วยแล้วก็เป็นหัวหน้าชุดด้วยนะครับได้ทำการมาตรวจ ค้นที่มังกรฟ้าลอตเตอรี่ .com ที่นี่นะครับและเป็นเราก็เห็นว่ามังกรฟ้านี่มีเครือข่ายทั่วประเทศ มีเครือข่ายมีสาขาเกือบทั่วประเทศแล้วก็เป็น เจ้าใหญ่นะครับที่ประกาศขายเกินราคาทางออนไลน์เนี่ยนะครับทางโซเชียลทางแพลตฟอร์มเนี่ยเราเห็นว่าประกาศแบบเกินราคา 80 บาทแบบ ไม่เกรงกลัวเย้ยฟ้าท้าดินกันเลยนะครับดังนั้นนะครับทางที่ประชุมของเราก็เลยมีมตินะครับว่าเห็นควรดำเนินการตามคำสั่งบัญชาท่านนายกรัฐมนตรีก็คือให้นะครับมาทำการขอหมายศาลขอหมายค้นนะครับของมังกรฟ้าในวันนี้ซึ่ง ผลปรากฏว่าจากการค้นและตรวจสอบเนี่ยนะครับ มีอยู่ประมาณที่นี่นะครับประมาณ1,800,000ตัวนะ1,800,000 ฉบับ แล้วก็ ที่สาขาที่เมืองเลยอีกนะครับ เข้าไปค้น2ที่ที่จังหวัดเลยด้วยอีกจำนวนประมาณ200,000 ฉบับนะครับ200,000 ฉบับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วดูตามระบบ ในคอมเนี่ยนะครับมีราวๆว่างวดหนึ่งนี่มีประมาณ2 ถึง 2,500,000 คร่าวๆนะฮะ ถ้าชนงวดเนี่ยคือเดือนหนึ่งมี2งวดกับประมาณ5 ล้านฉบับ5 ล้านใบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ รวบรวมมาจากไหนอย่างไรเนี่ยจะได้มีการตรวจสอบว่า เอามาจากไหนนะครับแล้วใครเป็นคนเอามาส่งและ นะครับ คนนั้นเนี่ยจะต้องถูกเพิกถอนหรือว่าถูกระงับการ ให้ทำสัญญากับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมคณะกันมีทั้งนะครับท่านผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพันโทหนุนนะครับและคณะเจ้าหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายของสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับรวมถึงนะครับผู้อำนวยการตัวแทนอธิบดี DSI ที่ดูแลเรื่องการกฎหมายการฟอกเงินนะครับผู้อำนวยการที่ดูแลเรื่องคดีฟอกเงินด้วยนะครับมากันครบทั้งทีมเพื่อให้มาเห็นว่าสิ่งที่จะดำเนินการตามกฎหมาย กับนะครับมังกรฟ้าลอตเตอรี่ .com เนี่ยนะครับทางกฎหมายจะดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับจะเข้าข่ายเรื่องของการฟอกเงินจะเข้าเรื่องของการหลอกลวงเข้าเรื่องของการพนันเว็บไซต์อะไรต่างๆหรือไม่ซึ่งนะครับทางท่านบิ๊กโจ๊กหรือว่าท่าน ผู้ช่วยผบ.ตร.ก็จะได้นำไปขยายผลแล้วก็ไปดูในข้อกฎหมายที่จะเข้าสู่กระบวนการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าเราต้องดำเนินการอย่างจริงจังนะครับที่หลายสื่อมวลชนหลายคนอาจจะบอกว่าคณะกรรมการชุดที่นายกตั้งขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยเป็นคณะกรรมการที่อาจจะเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่าก็อยากจะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราเอาจริงเอาจังและเราจะต้องดำเนินการไม่เฉพาะจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเดียวนะครับเราจะทำให้สำเร็จว่าราคา 80 บาทต้องสำเร็จ
ที่ผ่านมา ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อควบคุมราคาสลากให้อยู่ที่ 80 บาท นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีการไปทำการตรวจสอบนะครับเว็บไซต์สลากพัดแล้วก็มังกรฟ้า ซึ่งขายหวยแล้วก็ในอัตราแพงเกิน 80 บาท มีการถอน โควต้าต่างๆเป็นหมื่นโควต้าเลย นะครับสองฝ่ายก็ประมาณเกือบ 20,000 นะโควต้าต่างๆที่เอาไปขาย นะครับบนสื่อสังคมออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ นะครับ ของกองสลากพลัสนะครับแล้วก็มังกรฟ้าก็เป็นที่มาของการดำเนินคดีตามกฎหมายมีการขู่จะเอาผิดเจ้าที่ตามมาตรา 157 ที่ผ่านมาก็เรื่องของคลิปเสียงของแลมโบ้นะครับก็เป็นประเด็น นะครับที่ถูกนำมาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับต่างๆนานาซัดกันไปซัดกันมาตอนนั้นจะเอาเป็นจะเอาตายกันขึ้นมานะซึ่งผมเรียนว่า push the right man the right job ใช้คนให้ถูกกับงานใช้งานให้ถูกกับคน นะครับทำให้มันถูกนะครับก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ซึ่งต่อมานะครับก็มีการให้นะ เว็บไซต์กองสลากพลัสขายหวยในราคา 80 บาทและตอนนี้ก็มีการประกาศชัดเจน นะครับว่าแอปพลิเคชันเป๋าตัง ก็จะขายหวยในราคา 80 บาททั่วประเทศเช่นกันแต่มันไม่จบแค่นั้นเอาละแอปเป๋าตังเนี่ยนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นนะที่ประชุมสำนักงานกพ.นะฮะของดร.เสกสกล อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับก็บอกว่าจะเอาโดยจะนำ สลากผ่านแอปเป๋าตังและในเวลา อันใกล้นะครับจะมีทั่วประเทศ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือที่ประชุมนะครับสำนักงานกพ.นะครับของดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งเป็นอนุกรรมการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาขายสลาก เกินราคานะครับที่กำหนด แล้วก็มีการพิจารณาประชุมโครงการ 80 บาท นะซึ่งเป็นเรื่องของหวยนะครับได้วางแผนพาแนวทางให้สำนักงานสลากดำเนินการนะก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปว่าตั้งแต่ 16 มิถุนายน นะครับ 2565 นี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่จะร่วมเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับโดยจะ จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง นะครับในส่วนของการจำหน่ายแพลตฟอร์มออนไลน์สำนักงานกองสลากได้พัฒนานะครับช่องทาง ร่วมกับธนาคารกรุงไทยผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังที่มีประชาชนใช้งานกว่า 40 ล้านคน นะครับเป็นระบบที่ได้มาตรฐานมีความมั่นคงปลอดภัยเทคโนโลยีสารสนเทศโดยตัวแทนจำหน่ายหรือผู้ซื้อจองล่วงหน้าสามารถ นำมาฝากขายได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขณะเดียวกันก็สามารถขายเองนะครับได้บางส่วนด้วยช่วยเพิ่มโอกาสให้ขายสลากได้มากขึ้น และการควบคุมราคารวมถึงตรวจสอบก็จะสามารถดำเนินการได้อย่างชัดเจนนะครับทั้งนี้แพลตฟอร์มจำหน่ายสลากจะเริ่ม ทดสอบระบบนะครับภายในเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม 65 และจะเริ่มดำเนินการจริงได้เร็วที่สุดงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ซึ่งจะเริ่มขายตั้งแต่ 2 มิถุนายน 2565 เป็นต้นไป สำหรับคนพิการกลุ่มเปราะบางจะมีการพัฒนาแอปเพื่อเพิ่มอำนวยความสะดวกนะครับเป็นกรณีพิเศษด้วยสำหรับโครงการลงทะเบียนผู้ซื้อจองล่วงหน้า นั้นในเบื้องต้นสำนักงานกองสลากได้มีหนังสือขอความร่วมมือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสำรวจ ผู้ที่จำหน่ายสลากจริงที่จำหน่ายสลากในพื้นที่ของจังหวัดเพื่อนำข้อมูลมาตรวจสอบเทียบรายชื่อผู้ลงทะเบียนซื้อจองล่วงหน้าที่ชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อให้คนขายสลากจริงนะครับแต่ไม่รับโควต้าไม่รับสิทธิ์เป็นกลุ่มเปราะบางที่ต้องดูแลให้เข้าสู่ระบบ ทั้งนี้การคัดกรองต้องเป็นไปด้วยความชัดเจนมีความแม่นยำให้ได้ผู้ประกอบอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวจริงที่กำลังขายสลากอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งต้องเป็นผู้ขายให้กับผู้บริโภคโดยตรงไม่ใช่ขายส่งหรือเป็นลักษณะพ่อค้าคนกลางนะครับนอกจากนี้มีการปรับปรุงแก้ไข นะครับสาระในสัญญาสลากไปจำหน่ายเพื่อเพิ่ม สภาพบังคับให้มีการเข้มข้นและเกิดความเกรงกลัวมากขึ้นและหลังจากที่เริ่มจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันนะครับของกองสำนักงานสลาก นะครับประกอบการแก้ไขปัญหาส่วนต่างๆส่งผลให้การบริหารจัดการของสำนักงานสลากเป็นไปด้วยความคล่องตัวมากขึ้นทั้งในส่วนการ ใช้จ่ายในการบริหารและการแก้ไขปัญหาระยะยาวต่อไป นะครับนั่นคือแผนเชิงงานสังเคราะห์ที่เกิดขึ้นเอามาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของสลากเนี่ยนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนว่า ปัญหาหลักปัจจัยหลักของมันคืออะไรคือปัจจัยหลักคือต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเราจ่ายเงินเยียวยาต่างๆไปกว่า 1.3 ล้านล้านบาท แต่เราไม่มีอินคัมเลย พอไม่มีอินคัมเนี่ยปัจจัยหลักที่จะสามารถทำให้เรามีรายได้ขึ้นมา 1นะครับซึ่งโดยปกติก็มาเรื่องของจากการท่องเที่ยวรัฐบาลก็จำเป็นเปิดการท่องเที่ยวไปแต่สิ่งที่มันตามมาเป็น negative sum game ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ยืนยันแต่ละวัน 2-3 หมื่นรายซึ่งถือว่าสูง นะครับมากนายกบอกว่าไม่ต้องไปตกใจตัวเลข ผมมาตกใจ <laughs> มันขึ้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าไปเอาส่วนนี้เข้ามา ประการที่2ผมเรียนไว้ก็คือเรื่องหวยออนไลน์ หวยก็ทำเป็นออนไลน์ซะตอนนี้เขากำลังปรับเข้ากองสลากก็จะทำเอง ตอนนี้ก็ไปฝากแอปพลิเคชันนะครับเป๋าตัง ตอนนี้ก็ไปทำ ในส่วนของ เว็บไซต์นะครับที่ มีการดำเนินการไปนะฮะก็คือกองสลาก plus นะก็ให้เขาไปในราคาถูกแล้วก็จำหน่ายอยู่ที่80 บาท นะครับแล้วก็ต่อไปกองสลากก็จะมีการทำการขายออนไลน์ขึ้นมา แต่ย้ำ นะครับว่าการขายออกมาได้ผลกำไรมาแล้วไม่ใช่ว่าเอาเงินมาแล้วรัฐบาลเอาประกาศเอาไปแจกเงินในยุคเหมือนยุคทักษิณเอาไปแจกช่วยทุนการศึกษาเป็นวิธีการที่ผิดนะครับต้องไปผ่านสภาผู้แทนราษฎรก่อนนะไม่งั้นก็โดนเล่นงานเหมือนยุคทักษิณ แต่ถ้ากองสลากดำเนินการขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นหวยใต้ดินขึ้นมาเป็นบนดินหรือวิธีใดวิธีหนึ่งที่กองสลากจะขายเนี่ยจะส่งผลทำให้เกมมันจะบีบ balance โดยอัตโนมัตินะครับให้หวยมันอยู่ที่80 บาท หวยกระดาษหวยแผ่นเนี่ย80 บาทหวยออนไลน์มันก็จะอยู่ที่80 บาทควบคู่กันไปเกมมันจะบีบกันเองถ้า หวยกระดาษมันแพงหวยออนไลน์มันถูกคนก็จะแห่มาซื้อหวยออนไลน์นะครับไอ้พวกพ่อค้าคนกลางนะครับที่เอากองสลากมาเป็นโควต้าโดยเฉพาะกลุ่มสมาคมและองค์กรเอกชนที่อ้างว่าเป็นคนพิการ นะครับสุดท้ายก็เป็นพ่อค้าคนกลางเอามาขายนี่คือต้นเหตุและสาเหตุหลักๆที่ทำให้ราคาสูงขึ้นพวกนี้ถ้าไม่ขายเองไม่ดำเนินการเอง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือส่วนต่างผลกำไรมันจะน้อยลงน้อยลง นะครับแต่อย่างไรก็ตามมันจะควบคุมอยู่ได้ที่80 บาท นะครับ นี่คือหลักแหละทำไมต้องทำนะฮะในเชิงงานสังเคราะห์ก็ต้องการสร้างรายได้เข้าประเทศ นะครับเพราะว่าเรามีแต่จ่ายเราไม่มีรายรับเรามีแต่รายจ่ายนะครับการที่จะหารายรับเพิ่มขึ้นมันต้องทำสิ่งใหม่ๆพัฒนาภาคเพิ่มขึ้น เรื่องต่อไปประการที่3ที่ต้องทำนะฮะคือคาสิโนออนไลน์ นะครับล่าสุดพี่ชัดเตาปูนนะเป็นรองกรรมาธิการเรื่องบ่อนการพนันให้ถูกกฎหมายเนี่ย ก็ปรากฏว่าก็มีนโยบายของพรรค จะทำให้คาสิโนเนี่ย เป็นคาสิโนที่ถูกกฎหมายนะครับแล้วก็คาสิโนจะออนไลน์ไม่ออนไลน์ก็ถูกกฎหมายอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะมีเงินนำเข้าประเทศเพิ่มมากขึ้นซึ่งเขาประเมินว่าจะมีเงินนำเข้าประเทศมากกว่า 11 ล้านล้านบาทซึ่งถ้าสามารถเอาเงิน2ส่วนนี้ทั้งของกองสลากนะครับเรื่องหวยเรื่องคาสิโนออนไลน์มารวมกันแล้วเราก็จะสามารถปลดหนี้ได้ ในระยะเวลาสั้นหลังจากที่มีการนำเงินเยียวยาไปถึง 1.3 ล้านล้านบาททำการเยียวยาประชาชนในระยะเวลา 2 ปีในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ